โอเคคัสดีพีกุ้งเองนะครับผมที่เกม Guardian Tales นั่นเองนะครับผมนะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาเคลียร์ World 1ทั้งหมดกันนะครับผมนะ พวกด่านย่อยด่านอะไรเนี่ยก็จะเคลียร์ให้หมดเลยนะครับผมนะ ซึ่งในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็จะให้ตัวละครหรือให้ของดีๆมาด้วย ตอนนี้อัปเกรดตัว
Okay.
Knight ของเราขึ้นมานะครับผมนะ แล้วก็อีโวไปหลายครั้งเลย แล้วก็ปลดล็อก skill ต่อเนื่องแล้วด้วย ซึ่ง skill ต่อเนื่องเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อได้เงื่อนไขตรงนี้นะครับนะ เวลาเราทำโจมตีใส่พวกศัตรูอะไรเงี้ย บางทีศัตรูจะติดสถานะ หลังจากติดสถานะแล้วเนี่ย เราก็สามารถต่อ combo กันได้นะครับผมนะ มาไล่เคลียร์กันเลยดีกว่านะครับผม อ้าวลืมไปจะเล่นลุงนี่หว่า ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยนี่ละกัน ท่านเจ้าหญิง ข้าขออภัยไหนนี้ ข้ารู้ ข้าจะยอมรับผิดทุกอย่าง คือว่าจะทำให้คาราคิรีมันก็ อาจจะ อะไรกันทำไมเจ้าถึงตามมาที่นี่ได้เลยเนี่ย บอกให้ปิดตาไว้แป๊บนึงเอาต้องสู้เหรอ เฮ้ย อ้าว จะมีคนที่แข็งแกร่งแบบนี้อยู่ในเขตชนบทด้วยเหรอเนี่ย แต่ข้าจะไม่ยอมแพ้หรอกนะ เพื่อจักรวรรดิแห่งรา อ้าว <laughs> บินไปแล้ว อะไรวะเนี่ย อ๋อได้การ์ดนะ นักผจญภัยมาเท่ เอ้กล่องสมบัติ โอ้โห ของเยี่ยมได้ costume นะอัศวินแห่งความมืด ไปไล่เคลียร์ให้หมดนะฮะโอเคสลับเดี๋ยวเราลองเล่นตัวอื่นดูบ้างไหนไหนลองดูดิ ปู่เก่งจริงเปล่า ครีมสไลม์สุดขายดีมาแล้วฮะ ปู่มาแล้ว วันนี้เจ้าก็มาหาครีมสไลม์เหมือนกันใช่ไหม ถ้าเจ้าจะไม่ค่อยได้บอกนะ เดี๋ยวข้าแบ่งให้เอง ขอบใจนะ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเลยใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้ว เพื่อนๆข้าทำทุกอย่างเลยล่ะ เฮ้ย อ๋อสลามเยอะจริงๆเลยอะไรวะเนี่ย ไหนนี่ วิ เอ้า ตีเฉยทำไมไม่ทำงั้นน่ะ อันนี้เกินไปจริง เฮ้ยไหน อุ้ย โอ้โห ดูดเลือดเหรอโคตรเท่ เดี๋ยวโอ้ลุงดูเก่งมากเลยอะ อะไรกันดิ ดูด เฮ้ยพังก่อนดูดเลือด โอ้โห ดูดไก่ด้วยนะ จับไม่ได้เลยสักตัว ข้าไม่ไหวแล้ว อะไรกันเนี่ย สลาม เดี๋ยวนั่นสลามเหรอ เอ้า ที่รักข้าจับสลามได้แล้ว อะไรวะเนี่ย เกือบไปแล้วสินะเนี่ย อะไรวะเนี่ยทำไมพวกมันเก่งกันจังวะ NPC อะไรกัน เอาละฮะ เจ้าเองก็เล็งสลามตัวนี้อย่างนั้นเหรอ นี่มันของข้า แต่ข้าเห็นก่อนนะ ข้าไม่ทางให้เจ้าหรอกนะ เอ้า ลุมโซมกันอย่างนี้ข้าแพ้แล้วอ่ะ คิดว่าครั้งนี้ต้องเอามาให้ได้แท้ๆเชียว เสร็จโจร เรียบร้อย ครีมสลามคำเตือนหากใช้ผิดวิธีเกินขนาดอาจจะมีผลข้างเคียงได้ลองทาครีมเดี๋ยว และให้ปู่ทาด้วยฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนเดิมไม่ใช่หรือไงกันน่ะเบ้าหน้าของเจ้ามันเกินเยอะ <laughs> ทาครีมมากกว่านี้เดี๋ยวลุงจะดีเหรอ เดี๋ยวทาครีมเยอะขนาดนั้นแล้วก็ ทาครีมอย่างบ้าคลั่ง โอ้ เจ้าจะกลายเป็นสลามนะนั่นสลามดิสลามจับมันชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 หนีไม่ได้ลุงเราเป็นสลามไปแล้ว เอ้ยเอ้ยโจมตีคืนเอ้ย เอ้ยไปแก้แค้นนี่แก้แค้นนักผจญภัย เดี๋ยวนะแสดงว่าสลามที่เราฆ่ามันเป็นคนมาก่อนนะ โคตร dark เลยเนี่ย ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนกูอยากกลับเป็นคนร่างเดิม และนักผจญภัยเราทำไงเนี่ย โอ้ย โอ้ คือร่างเดิมแล้วโอเคได้ดาบมา จบแล้วจบแล้วนะฮะ
Okay.
ไอเชี่ยมันฮาจังวะ ในเรื่องรองมันฮาจังวะโอเคครับต่อไปแปลงดอกไม้ที่ซ่อนอยู่ไหนสิโอเคครับอุ้ยไม่เห็นหรือไงว่าข้านอนกลางวันอยู่นะ อย่ามารบกวนนะไปไกลชิวๆอ้าวอย่าต้องพูดซ้ำมันน่ารำคาญเข้าใจไหมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว มาแค่เนี้ยเหรอ เฮ้ย ถามจริงโอ้โหแล้วก็ได้ของอ่ะเรียบร้อยได้ของเลยครั้งที่3บอกแล้วไงอย่ามากวนเฮ้ยแสดงว่าต้องมีหลายครั้งต้องพูดครั้งที่4จะเข้าใจเรื่องไงก็บอกว่าอย่ามากวนข้าบอกแล้วไง4ไม่สิเดี๋ยว6แล้วยังอ่ะเจ้าทำให้ข้าสับสนได้เนี่ยพอแล้วถ้าไม่อยู่เสียใจแน่นะ นี่คำเตือนครั้งสุดท้ายแล้วนะโกรธแล้วโกรธมากๆ <laughs> ครั้งสุดท้ายของสุดท้ายแล้วนะครั้งสุดท้ายของสุดท้ายของสุดท้ายแล้วจริงๆนะยังไม่ยอมแพ้อีก นี่ขี้ตื้อจริงๆงั้น ถ้าเป็นเจ้าอาจจะยอมฟังก็ได้นะถ้าต้องการหนังสือการ์ตูนอ้าวแฟรี่ใบไม้ไอโอว่าขี้เกียจขยับตัวทำไม NPC เกมนี้มันฮาจังวะป่าแห่งผู้พิทักษ์โอเคครับผมรู้สึกจะสู้เอลหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะป่าแสงงดงามอยู่ได้ทั้งหมดเป็นเพราะคุณหนูเอลเอาเว้ย ข้าต้องถือธนูเอลผู้ปกปักรักษานี่จริงๆเฮ้ยนั่นมันเอลสาวอะไรนะ มนุษย์ไม่สามารถเข้ามาได้นะแค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมานะช่วยไม่ได้สินะ ข้าจะทำให้ท่านต้องเสียใจ โอ้ NPC แม่งโอ้ NPC ตกหมดเลยมนุษย์มันจะทำลายธรรมชาติอยู่เสมอข้าเกลียดท่านอยากทำอะไรก็เชิญเลย ไว้ชีวิตนะฮะเราเป็นคนดีทำไมท่านถึงไว้ชีวิตข้าล่ะอ๋ออยากได้สมบัติถ้าท่านแบบนี้ข้าไม่เปลี่ยนความคิดต่อมนุษย์หรอกนะ อยากพิสูจน์เป็นคนดีแล้วก็ขับไล่พวกล่าสัตว์ออกไป อ๋อได้ นะวะ เราต้องเป็นคนดีทุกคนเราเป็นรู้คนดี เอ้ยตรงนั้นน่ะ จำมาจากเอลได้แล้วกันเหรอ อะไรนะบอกให้ข้าออกมาจากป่ากันเหรอล้อเล่นปะเนี่ยข้าจะกลับมือเปล่าไม่ได้หรอกนะข้าให้พันทองเลยถึงข้าจะไม่ชอบแต่ว่าเงินคือพระเจ้านะ อะไรวะเนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วฮะ ท่านขับไล่ไปได้เลยเนี่ย ขอโทษนะข้ามีอคติต่อพวกมนุษย์น่ะ ข้าอยากขอโทษที่ทำตัวเสียมารยาทกับท่านช่วยรับสิ่งนี้ไว้ด้วยเถอะนะ เรียบร้อยโอ้โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยธนู แจมอย่างเพลินนะบอกเลยนะครับผมอันนี้ก่อนน่าจะอันนี้ก่อนนะโอเกอร์อดอยากโอเคครับพวกออกนอนระเรนานาด เฮ้ย อุ้ยโอ้โห เมื่อกี้อันติลุงเหรอโหดจังวะเอ้ยมีของอยู่เดี๋ยว วืบวืบนะเรียบร้อยแค่นี้ easy ปาดปาดปาดปุ่มปาดปุ่มมันจะปึ๊บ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  โอเคเฮ้ยศัตรูเอ้ยโอ้โห skill มันแรงขนาดนี้เลยเหรอวะ เพราะว่าตอนแรกที่เรื่องมาครับมันเขียนว่า support นะเว้ยมันไม่ได้เขียนว่าแบบเป็น damage หรืออะไรอย่างงี้นะตีแรงมากนะ เอ้ยโอ้ของเอามาให้หมดเอามาให้หมด quest ย่อยยังสนุกขนาดนี้เหรอหนูน้อยหมวกแดงเอาละมาละเฮ้ยเดี๋ยวโอ๊ย เดี๋ยวทำไมหนูน้อยหมวกแดงมันโหดจังวะขวาโกดัง ซ้ายค่ายทหาร หรือว่ามันหลอก ขวาเอ้ยเดี๋ยวมันมีทางกลางด้วย โอ้โหดีฉันดู minimap เป็น นะฮะหารูดก่อนเลยอี อ๋อมันมาพามาทางเดียวกันนี่หว่า โอเคครับแล้วเราต้องเดินทางสายกลาง โอ้ แม่ เดี๋ยวนี่ทางออกแล้วเดี๋ยว แล้ว where is หนูน้อยหมวกแดงวะอ๋อมี quest ต่อ ผมก็นึกว่าจบแล้วนะครับ หนูน้อยหมวกแดงโอเคอุ้ยเพิ่งสังเกตว่าด่านพวกนี้ใช้หินสีเหลืองเหรอวะเนี่ยโอเคเข้าใจละฐานทัพหนูน้อยหมวกแดงเดี๋ยวนะเฮ้ย
Okay.
เดี๋ยวหนูน้อยหมวกแดงมันโหดขนาดนี้เลยเหรอพอได้สติก็อยู่ที่นี่ซะแล้วอะอะไรวะเนี่ย หนูน้อยหมวกแดงมันดุยังวะ อยู่ตรงนั้นแหละเจ้าหมูโง่ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงโอ้โห บ้าเอ้ยกระสุนปืนหมดซะละ เอ้ยเดี๋ยวจะไปไหน จะเล่นซ่อนหากับข้ากันเหรอก็ได้แต่ข้าจับได้แล้วก็นี่คือวันตายของเจ้า <laughs> เอ้ย โอ๊ย พอเจ้าของเล่นข้าเลยหนีไปได้เนี่ยแถมเจ้ายังเมินเฉยในคำเตือนของข้าอีกงั้นเหรอ เอาละก็ได้ถ้าเกิดจ่ายไว้สักล้านทองแล้วก็ไม่งั้นข้าจะกลับเจ้ามาทำเป็นถ้วยอาหารแทนไม่จ่ายให้หรอกไม่มีตังค์ข้านึกอยู่แล้วถ้าไม่มีตังค์แล้วก็จ่ายด้วยร่างกายซะเดี๋ยว
倒したきゃ
เอ้ย
軍隊でも連れてきな。
ก็ได้ดิครับ
弱い。
โอ้โห NPC แม่งแค่
から普通の一生へ
ตี <laughs> เรียบร้อย
ならん。
นี่ข้าแค่คนอ่อนแออย่างเจ้าได้ยังไงกัน ไม่เป็นไรเพราะเธอยังไม่เห็น เฮ้ย นี่มัน ยืนยันค่อยแคของหนูน้ำหมวกแดงไล่นานต่อคุณยายผู้ยิ่งใหญ่อย่างรวดเร็ว ไม่นะกลับมา ขอโอกาสได้ข้าเถอะ เอา จบกัน ถ้าแบบนี้ข้าคงโดนคุณยายฆ่าแน่เลยเดี๋ยว นี่มันจักรวาลเด็กเถื่อน เจ้ารู้ตัวไหมทำอะไรลงไปนะ ตามกฎของกลุ่มอสรพิษบ่อน้ำคนที่พ่ายแพ้ต้องถูกกำจัด นัมเบอร์เป็นแบบนี้เจ้าต้องรับผิดชอบแล้วล่ะ ทำไมทำหน้างั้นน่ะ เจ้าต้องปกป้องข้าสิเพราะเจ้าผิดอ่ะ ได้ยินดีต้อนรับ แฮ่อย่าทำหน้าอย่างนี้สิต้องดีใจมากกว่านะ ถ้าอย่างนั้นออกเดินทางกันเลย เอาแล้วก็ได้ตัวละครเลยนะ What the hell เย้
あたいは真実しか言わない。
อันธพาลที่สวมหมวกแดงเอวิลล่าเธอไม่กลัวหมาป่าอีกต่อไป
嘘をつく時にもな。
時に厳しいものだ。
มาแนวมาลองเล่นดิ
それを見せてやろう。
อยากเห็นนะครับสักนิดสักหน่อยหนึ่งมันเป็น part รองนะไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักนะเพราะนั้นคือ ได้เต็มที่ โอ้ข้าท่าน Lord Demon Goblin ได้โปรดตอบรับเสียงเรียกของพวกข้าด้วยเถิดดูเหมือนว่าจะเป็นผู้บุกรุกที่นี่นะทำพูดมากไปเรื่องจริงแล้วก็เวลาไม่เหลือแล้ว ต้องต้านจนกว่าพิธีจะเสร็จโอเค ไหนดิแอปเปิล ปาแอปเปิลออกไป
少しだけ
เอ้ย
くだらん。
พิธีกรรมต้องดำเนินการต่อ เย่ย้ายถ่วงเวลาเร็ว <laughs> โอ้เสียดายนะแต้ม up ไอ้ skill ต่อเนื่องยังไม่ได้นะครับต้องไปฟาร์มเพิ่มนะฮะ โอเคไหน กูมาถูกทางไหมเนี่ย
てんの？
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยปาคาบได้ด้วย อ๋อเพราะมันเป็นการโยนคาบไงนะครับ
このくらい片手でこ。
อะไรนี่หนูนะบอกแดงกูถือปืนกลอยู่เนาะ
儚き命たち。
นี่ไง เฮ้ยตีแรงอยู่นะเพราะมันเป็นตัว2ดาวนะไม่ใช่ตัว3ดาว เอาวะเฮ้ยตี
儚き命。
ขว้างแอปเปิลไปแล้ว พิธีกรรมที่ต้องใช้ชีวิตของข้าเป็นผู้จันในสุดก็สำเร็จโจสีโรลาบต่อพลังของ Lord Demon Goblin ไหนนี่ เอาแล้ว โอ้ กระต่าย เอ้ย นี่มันคุณหนูนักล่า นี่กระต่ายขาวชิวลิงใช่ไหมเนี่ยเอาหนังไปขายแล้วก็ต้องได้หลายตังค์แน่เลย เจ้าพวกนี้หน่อยทำให้ข้าเบาแรงขึ้นเยอะ มันขโมยกระต่ายไปแล้วโอเคครับไป quest ต่อไปเลยแล้วกันนะครับสมบัติแห่งพงไพร มาครับ ดีมาทางนี้เลยวิญญาณผู้พิทักษ์นะครับวิญญาณสาว มีเขตแดงของวิญญาณผู้พิทักษ์หนาแน่นถ้าอยากกลับต้องระวังตัวนะ ข้าเชื่อว่าเจ้าจะเอาสมบัติกลับมาได้โอเค เยี่ยมเลยฮะนี่แม่ง โอ้โหนี่มันเกม stealth นะครับ stealth ว้าย ถอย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 เอ้ยได้อยู่ โอ้ถ้าแค่นี้สบาย เรียบร้อย ขโมย ไม่นะสิ่งนั้นไม่ใช่ของเจ้า สมบัติของพวกเรา ไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะ จะไม่เป็นไรได้ยังไงอ่ะ ข้าสูญเสียเป้าหมายในชีวิตไปแล้วนะ ท่านตายแล้วนะเป้าหมายชีวิตคืออะไรกันล่ะอีกอย่างเดี๋ยวเราก็หาเป้าหมายอื่นเองแหละ ทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีนะขอแค่ไปอยู่กับข้าก็พออ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เอา อะไรวะเนี่ยที่มันบังคับขืนใจกันชัดเลยทำไมแต่ละอันมันฮาจังวะ โคตรฮาเลยนะเนี่ยโอเค สำนึกในหน้าที่อันเลือนลางหน้าที่มีวันที่สุด ข้าพยายามจนถึงที่สุดแล้วแต่ทุกคนก็เริ่มเสียสติ เจ้านักท่องเที่ยวช่วยข้าหน่อยได้ไหมอย่างน้อยพวกเราได้พักเถอะ โอเคนะครับเขาต้องหาสมบัติอย่างนั้นเหรอ สมบัติ เอ้ยสมบัติอะไร
くだらぬ。
ไหนไหนสมบัติอะไรนะครับแป๊บหนึ่ง ข้าต้องปกป้องมันให้ได้ แต่ว่าข้ากำลังปกป้องอะไรอยู่กันนะ เฮ้ย นี่แล้วหนูน้อยหมวกแดงถึง machine gun ในน้องแอปเปิลแอปเปิลอ๋อไม่ใช่ ไม่รู้สินะเลยว่าจะต้องใช้เวลานานขนาดนี้เป็นเนื้อเรื่องเบื้องหลังนะผมเองก็ไม่ได้เชี่ยวขนาดนั้นแต่ว่า เนื้อเรื่องมันน่าสนใจมากทุกอันเลยนะจริงเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงแอปเปิลโห ทำไมแอปเปิลมันโหดจังวะซื้อร้านไหนเนี่ยหนูน้อยหมวกแดง โอเคได้ค้อนเยี่ยมฮะ โอเคมาแล้วฮะ ขอบใจนะ ตอนนี้ข้าก็ได้พักแล้วล่ะ เรียบร้อยฮะโอเคเหลืออันสุดท้ายแล้วนะครับก็คืออันนี้นะครับผมนะ dungeon ที่ยังไม่ค้นพบเอาวะ เฮ้ยนี่ไงแอปเปิล อุ้ย แอปเปิลมันแรงยังวะ เอ้ย ปลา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 เอ้ย ปึ๊บ โอเค เฮ้ยนายอะไรยิงนี่ไงแล้วตาย โห easy บอกเลย easy เฮ้ยผู้ใดนี่ ตรวจสอบตัวตนยืนยันผู้ใช้งาน วิดีโอ เอาไปเปิดที่ปราสาทลอยฟ้าได้ครับว้าวอะไรวะเนี่ย อาจจะเป็นพวกความลับของเกมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวสมบัติก่อนไม่ได้ดิ มันต้องมีอะไรแน่ๆนี่ไง ไอโช ดาบ มีดสั้นของนักลอบสังหารนะครับผมโอเคเคลียร์ เรียบร้อยฮะ เอาว่าหมดแล้วนะครับหรือเปล่าอันสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ quest สุดท้ายซึ่งเรายังทำไม่ได้เพราะว่าเราต้องไป World 5เลยนะครับผมนะงั้นเอาไปว่าคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเรามาเริ่มกับ World 2 กันนะครับผมนะโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe deathlord xd ด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผม